เมื่อคุณไปตลาด และคุณก็เห็นสินค้าที่คุณชอบมาก มันหอมเหลือเกิน อยากจะเหมาทั้งหมดเลย เอ๊ะ แต่ถ้าเหมาหมดจะได้ส่วนลดไหมนะ คุณจึงอยากถามว่าถ้าซื้อเยอะได้ส่วนลดไหมคะ แต่คุณไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษพูดยังไง คุณจึงเปิด Magic Talk ขึ้นมาค่ะ ประโยคสำหรับช้อปปิ้งในต่างประเทศ เมื่อคุณต้องการต่อราคา Could you give me some discount? Could you give me some discount? Could you นะคะ ออกเร็วๆเป็น Could you Could you Could you give me some discount? Could you give me some discount? ถ้าฉันซื้อเป็นจำนวนมาก If I buy a lot of this ตรงคำว่า a lot of นะคะ ออกเร็วๆเป็น a lot of, a lot of. If I buy a lot of this If I buy a lot of this ทีนี้เอามารวมกันค่ะ พูดตามเลยนะคะ Could you give me some discount if I buy a lot of this? Could you give me some discount if I buy a lot of this? ตอนนี้ต่อราคาได้เลยค่ะ Would you give me some discount if I buy a lot of this?
That's a good question. Of course.
Thank you. ขอบคุณ Magic Talk คุณได้สินค้าที่คุณถูกใจ และได้ราคาที่เหมาะสม คุณจึงมีความสุขและอยากเต้นระบำอีกครั้ง อยากสื่อสารภาษาอังกฤษมั่นใจ รู้ว่าจะคุยอะไรเวลาเจอฝรั่ง อย่าลืมเป็นเจ้าของ Magic Talk Audio ได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอด at Englishsmile สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ